ปลายทางของการเป็นเจ้าของตู้ vending machine คืออะไร หลายคนสอบถามมานะครับ ก่อนไปถึงปลายทาง เดี๋ยวผมขอเล่าต้นทางก่อน ต้นทางเนี่ยก็คือการที่เรารับข้อมูลเนาะ แล้วก็ตัดสินใจเป็นเจ้าของตู้นะครับ มาถึงปลายทาง ปลายทางเนี่ยคือเราเป็นเจ้าของตู้ละ แล้วตู้เนี่ยคือ make money ให้เราตลอดเวลาเลย ในช่วงที่เราเป็นเจ้าของตู้นะครับ ต้องบอกก่อนครับผมว่าตู้ vending machine นะครับ อายุการใช้งานเฉลี่ยก็ประมาณ ห้า ปีขึ้นไป บางตู้ก็ เจ็ด ปี บางตู้ก็ แปด ปี สิบ ปี ขึ้นอยู่กับการ maintenance ความ maintenance ดีมากๆเนี่ยตู้เนี่ยจะอยู่กับเราได้ยาวๆเลย อาจจะมากกว่า สิบ ปีก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างเช่น รถยนต์ที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับ อายุ สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ก็ยังใช้งานได้อยู่ถูกไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเรามีอู่ซ่อมรถ ถ้ารถเสียแล้วก็ไปซ่อมอู่นะครับ ตู้ vending machine ก็เป็นอีกอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับที่เหมือนกันเลย ถ้าเราดูแลมันถูกวิธีนะครับ มันก็อยู่กับเราได้ยาวๆเลย ทีนี้ปลายทางก็คือเราอาจจะเคยเห็นตู้ vending machine ที่อยู่ข้างทางเนาะที่แบบว่าเก่าฝุ่นเกาะแล้วก็ไม่มีคนใช้บริการเจ้าของเองอาจจะไม่ได้มีการ maintenance หรือว่าใส่ใจขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าหลักๆแล้วครับตู้ vending machine ก็ based on location นะครับก็ทำให้จุดจบของตู้เนี่ยมันก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนจุดจบของตู้ได้ไหมครับอย่างเช่นสมมติว่าตู้เนี้ยเราใช้งานมาก็ระยะหนึ่งละเราก็ไปถึงแล้วตามการใช้งานของตู้หรือ worst case เลยเราตั้งไปปุ๊บไม่มีคนกดทำยังไงครับเราไปย้าย location ได้ ซึ่งเป็นวิธีการที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนจุดจบเนี่ยเป็นโอกาสนะครับผมซึ่งในท้ายสุดนะครับจุดจบของตู้นะครับเราสามารถที่จะ control ได้เลยนะครับอยู่ที่ว่าเราใส่ใจตู้มากน้อยแค่ไหน